เพื่อนๆทุกคนไปอยู่ฝั่งนี้ เฮ้ยสองคนฟัง บอกว่า concentrate ไง อย่าให้พี่ดุดิ เดินออกมาเดินเปิด ฟังเพลง ปัง ปัง ขอปังปัง standing เดินไป เดินเร็วกว่านี้ ขอแซบแซบขอแซบแซบ pose ขอ attitude แรงๆ แล้วเดินกลับกลางนะ อย่าเดินเบี่ยง เดินกลางกลับกลางนะคะ pose แรงๆ หลังตรงๆ แพรวหลังตรงๆ ขอแรงกว่านี้ ขอเดินเร็ว เดินเร็ว ดูเท่าพี่ เดินให้เร็ว เร็วกว่านี้ เร็ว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  ขอเดินเร็วๆเท่าพี่ มันต้องเดินเร็วมาก ไม่งั้นมันจะน่าเบื่อ แล้วมันไม่น่า มานี่ก่อน แพรว concentrate พี่เริ่มดุแล้วนะ หนึ่งสองสามเดินเปลี่ยน นับในใจหนึ่งสองสามเปลี่ยนหนึ่งสองสามเปลี่ยน สู้กล้อง สู้กล้องกว่านี้ inner ขอ inner attitude แรงๆ ขอ strong โอเค กลับมานี่อีกหนึ่งสองหนึ่งสองสามกลับ แพรว แพรว concentrate เดินกลับไปเลย เข้าไปเลย เข้าไปเลย
ก็บอกทุกอย่างแล้วอะไม่รู้อะไม่รู้เขาจะ get หรือเปล่าในสิ่งที่เราพูดก็พยายามสุดๆแล้วอะได้ทีมที่สอง ไม่หวั่นใจนะเพราะบีว่าบีคิดโจทย์มาแล้วอะถึงจะเดินทีมเท่าไหร่มันไม่มีผลอยู่แล้วอะเรารู้ว่าเด็กของเราน่าจะ handle ได้ประมาณนั้น
เผ็ดนะ
แคมเปญที่เท่าเท่าที่ทำมานะ ถึงเข้าไปเต้นบนเวทีฉันยังไม่ตื่นเต้นเท่าเดินแบบบนเรือเลยอะไม่เคยตื่นเต้นเท่านี้เลย หัวใจอย่างเงี้ยตึกตึก
สะบัดแรงไปหน่อย ผ้าไทยนะ รีบเดินเหมือนคนไทยนะ
ติช่าเยอะไป ก็เหมือน mentor ค่ะ เพราะ mentor นั้นเขาก็เขาก็เยอะอยู่
คริสว่าไม่เหมาะสมสำหรับชุดไทยอะค่ะ
ตื่นเต้นมาก คือก็เจนก็ไม่ได้เดินแบบว่าเก่งอะไรขนาดนั้นอะแต่คิดในใจตลอดเวลาว่า ฉันต้องทำออกมาให้ดีที่สุดอะ
แต่แพรวก็ยังติดเดินแบบแกว่งแขนเยอะไปแล้วมันดูแบบเก้งก้างอะมันดูแล้วเหมือนแบบเหมือนไม่ใช่คนที่มีชีวิตมาเดินเดินเหมือนหุ่นยนต์อะ
ตอนเดินไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยค่ะ คือหูมันแบบอื้อไปหมดเลยอะเต็มที่นะเต็มที่นะไม่สะดุดไม่ผิดไม่สะดุดไม่ผิดนะอะไรอย่างเงี้ย
Robot, like a robot.
ตี pose ไม่สวย จากตอนแรกเดินอยู่แล้วมาสวย แล้วมา pose แล้วเหมือนแบบทุกอย่างจบเลยพัง
จีดูเหมือน robot จะแข็งมากเลย กลับบ้านเถอะน้อง
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ตื่นเต้นที่สุดเลย คนเยอะแล้วก็มีแต่คนแบบ ดังๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะแบบตื่นเต้นอะ
จุกกู้เดินไม่สวยอะเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเราเห็นได้ชัด
ตัวเองเดินแบบเยอะก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันก็อยู่ที่ choreograph และเพลงค่ะ
นี่อันนี้คนนี้สิบสามเองนะ
ลิลลี่เนี่ยมี inner เยอะมากเลย พี่ต้องภาวนาว่ามันจะมีแคมเปญที่แบบว่าจะต้องใส่ชุดชั้นในเซ็กซี่เพื่อจะดึงความมั่นใจของเด็กคนนี้แล้วก็ ให้ตายเลยอ่ะเพราะเด็กคนนี้อ่ะโอ้ inner เยอะน่ากลัว
ก็ดีใจนะถ้าคนชมติช่าเพราะว่าเท่าที่เดินมาทั้งห้าคนในทีม บี เนี่ยบีก็ว่าติช่าเดินดีสุด
เดินเร็วนะคน
เดินเร็วไป
เดินเร็วและแอนมากเลย
ใช่เร็วชุบ
คนนี้ก็ว่าเดินไม่ดี
ไม่ได้เลยคนนี้
นี่ก็เดินซอยเท้าเป็นญี่ปุ่น
คือน้องเขาขาสั้นอะแล้วพอพี่บีบอกให้เดินเร็วอะมันก็เลยกลายเป็นดูจุ๊บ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 เหมือนกระต่ายอะเหมือนญี่ปุ่นเดินจุ๊บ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 อย่างเงี้ย บีไม่ควรที่จะให้เด็กเขาเดินเร็ว เพราะว่าเขาจะก้าวไม่ทันมันมันจะดูไม่สง่าไม่สวยเหมือนนางแบบที่ขายาว
แต่เราชอบคนนี้นะ เราว่า outstanding สุดในกลุ่มนะ
ย้ำมากหลายทีว่าให้มี concentrate ให้รู้ว่าตัวเองจะต้องทำอะไรขอสติ แล้วสุดท้ายก็พลาดจริงๆ
ก็รอบสองอ่ะเขาเขาให้เดินไปกลับอย่างนี้ แต่หนูเดินไปอีกแบบหนึ่ง
เพราะจริงๆ pattern สำคัญอย่าผิด แล้วน้องเขาเดินผิดอยู่คนเดียว โชคดีมากที่กรรมการเขาไม่พูดตรงจุดนี้ แต่ตัวเราเรารู้ เราผิดเราต้องรู้ตัวว่าเฮ้ยมันผิดอะ
ก็ กลัวทำทีมแพ้
ทุกอย่างมันมีการผิดพลาดได้หมด มันผิดพลาดกันได้ของแบบเนี้ย
เด็กอะอายุสิบสามอะเอาจริงๆอายุสิบสามหนูยังนั่งดูการ์ตูนหรือว่าเล่นน้ำโคลนอยู่เลยอะ ไม่อยากซ้ำเติมน้องหรืออะไรแบบให้กำลังใจน้องตลอดน้องก็ร้องไห้น่าสงสารมาก
ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าก็จะได้ทำให้มันดีขึ้น ตั้งใจมากขึ้น ฟังมากขึ้น มีสติมากขึ้น ในการทำทุกๆอย่างไม่ใช่เฉพาะเดินแบบในแคมเปญนี้เท่านั้น
ส่วนทีมที่สองนะคะสำหรับซินดี้นะคะ คนที่อ่อนที่สุดสำหรับทีมที่สองคือจี เดินยังไม่ค่อยมีจังหวะ แล้วก็พอ pose เนี่ยมันเหมือนแบบ ชึกชึกเป็นแบบหุ่นยนต์ไปนิดนึง คนที่ชอบที่สุดเนี่ยจะมีลิลลี่กับติช่านะคะลิลลี่เนี่ย มี inner เยอะมาก คือมันเป็นอะไรที่มันสอนไม่ได้ มันต้องมาจากภายในน้อง แล้วมันสัมผัสได้เวลาน้องเดินออกมา ส่วนติช่า จังหวะอะไรดีมาก แต่อาจจะเร็วไปนิดนึง ถ้าลงแล้วก็ฟังจังหวะได้ดีกว่านี้ มันก็จะลงตัว